ขอบอกบุญหนุนสถิตลูกนิมิต คือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่ง ทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญ
ปิดทองลูกนิมิตวัดหนองรังกาปิดทองลูกนิมิตวัดหนองรังกา 28 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ขอเชิญทุกท่านร่วมบุญใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตณ วัดหนองรังกาตำบลโคกกรวดอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาระหว่างวันที่ 28 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 5 มกราคม 2568 28 ธันวาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกาพิธีพุทธาภิเษกเปิดงาน 4 มกราคม 2568 เวลา 9 นาฬิกา 9 นาทีพิธีปลงผมนาคหมู่เวลา 12 นาฬิกา 9 นาทีพิธีทำขวัญนาคหมู่ 5 มกราคม 2568 เวลา 15 นาฬิกา 9 นาทีพิธีตัดไหวลูกนิมิตเวลา 17 นาฬิกา 39 นาทีพิธีอุปสมบทนาคหมู่ฉลองโบสถ์ใหม่ ภายในงานท่านจะได้ร่วมทำบุญกับกองบุญต่างๆมากมายอาทิเช่นทอดผ้าป่าลอยฟ้าถวายสังฆทานตักบาตรพระประจำวันถวายผ้าไตรเป็นต้นกลางคืนชมมหรสพสมโภชภาพยนตร์ย้อนยุคตลอดงาน 29 ธันวาคม 2567 ชมคอนเสิร์ตหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองกาฬสินธุ์คณะศิลปินผู้ไทย
ศิลปินผู้ไทย ศิลปินผู้ที ศิลปินผู้
2 มกราคม 2568 ชมลิเกดังสอนรักเพชรวิเชียรนำโดยนุ่นดำดง 5 มกราคม 2568 วันตัดหวายชมสุดยอดหมอลำก้าวล้ำตลอดกาลเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร
ครัวเสียงอีสาน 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 ชีวิตสัญจรกินนอนบนรถพวกเราทั้งหมด
ติดต่อจองเป็นเจ้าภาพตัดไหวลูกนิมิตเจ้าภาพอุปสมบทหมู่เจ้าภาพโรงทานได้ที่โทร 063 879 9144 082 972 4765 081 877 9639 การเดินทางสะดวกเข้าจากตลาดไม้ดอกไม้ประดับเพียง 3 กิโลเมตรมีรถ2แถวสาย 6 สีแดงวิ่งผ่านหน้าวัดอย่าลืมอย่าพลาดวัดจัดเอง 100% ปิดทองลูกนิมิตวัดหนองรังกา 28 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568 ปิดทองลูกนิมิตวัดหนองรังกา 28 ธันวาคม 2567 ถึง 5 มกราคม 2568